โอเค สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee และ
เคชม Beautypreneur ค่ะ
เคชมก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งในหลาย ๆ คอร์สของผมนะครับ ตอนนี้ก็แบบว่า ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมากมายนะครับออกเป็นเจ้าของธุรกิจระดับพันล้านเลยนะครับ เธอก็ทำธุรกิจมาหลายปีแล้ว แล้วก็ปีที่แล้วมาเจอผมเป็นครั้งแรก แล้วก็กลายเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิต
ค่ะ เป็น best year ever and ever ค่ะ มาจนถึงปีนี้เลยค่ะ
ดูแต่ว่าวันนี้เนี่ยเคชมจะมาให้ความรู้ เรื่องของพลังดึงดูดใช่ไหม
ค่ะ
พลังดึงดูดเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นพลังความคิดของคุณเนี่ยเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเลย
อืม
ในจิตของคุณ control หมดทุกอย่างคนรวบควบคุมสุขภาพ ควบคุมแม้แต่หน้าตาความสวย วันนี้เราดูถึงเรื่องของ ความสวย เรื่องของความหล่อความสวยแล้วกัน
อืม
คนเราสวยหล่อสวยจากภายในมาก่อน เดี๋ยววันนี้เคชมลองให้ความรู้คนนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับส่วนตัวต้องบอกว่าในฐานะที่มีคนมาปรึกษาเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ
อืม อืม
ความสวยความหล่อเรื่องแบ่งปันเรื่องต่างๆ ตรงนี้อาจารย์ชมเห็นอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างการเปลี่ยนโลกภายใน คือสิ่งที่ชมพูดเสมอนะคะ
อืม
จิตกับใจแล้วค่อยไปถึง action
อืม เมื่อกี้ที่หัวข้อเราคืออะไรนะสามเคล็ดลับ
เปลี่ยนภายในให้คุณดูสวยขึ้นค่ะ
โอเค อ่า
นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะบอกได้เลยว่าเป็นปักหมุดเป็นตัวที่คุณจะต้องโปรแกรมตัวเองเข้าไปเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเทคนิค 3 อย่างนะคะ ที่จะเอาไปใช้เปลี่ยนภายในให้คุณดูสวยขึ้นข้อแรกค่ะ ก็คือในเรื่องของการใช้ affirmation
อืม
affirmation นี่คือที่อาจารย์สอนเนี่ยนะคะ เป็นการที่เราเป็นการเหมือนเป็นการใส่โปรแกรมความเชื่อให้
หรือ self talk
กับตัวเองใหม่ๆ หรือ self talk
การพูดกับตัวเอง
พูดกับตัวเองนะคะ อย่าง ทั้ง audio อาจารย์หรือแม้กระทั่งหนังสือคัมภีร์เล่มสีแดงที่เป็นบท
อืม
self talk ที่ชมพกตลอดนะคะ
อืม
ฉันดูดีขึ้น ฉันอ่อนเยาว์ขึ้น ฉันแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้น
อืม อืม อืม
ฉันเป็นคนบุคลิกดี
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าเราอ้วนเตี้ยสูงผอมดำขาว ซึ่งการใช้
ใช่
affirmation นะคะ มันคือการใช้พลังดึงดูดที่คุณสร้างเชื้อเพลิงจากคำพูด
อืม
ส่งออกไป แล้วจะทำให้คุณนะคะมีพลังงานบางอย่างที่ลุกออกมากระทำอะไรที่มันดีขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
สวยขึ้นนะคะ จากการ affirmation และเทคนิคเคล็ดลับข้อที่2นะคะ
อืม
ก็คือว่าเราต้องสร้างนะคะ ในเรื่องของพลังงานเชิงลบ และเปลี่ยนให้มันเป็นบวก
อืมอืม
นั่นก็คือภายในของเรา
ใช่
คนเรามันจะสวยเนี่ยนะคะ คือไม่ใช่แค่แต่งตัวสวยอย่างเดียว
อืมอืม
นะคะ คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่แบบพูดลบๆ
จริง ใช่
คิดลบๆ คนแบบนี้คือพูดตรงนะ คือยาพิษอะ
ใช่ใช่
คือถ้าเราเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดไปเจอคนที่เขาคิดบวก เขาก็ไม่ต้องการที่จะอนุญาตให้เราเข้าไป
อืม มาแล้วผมเห็น
อืม
มีเจอมีผู้หญิงสวยๆเยอะแยะที่แบบว่าคุยอ้าปากสองสามคำแล้วก็เราก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วใช่ไหมบางความมันไม่ใช่ความสวยอย่างเดียวมันแปลว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้นะถ้าเกิดใครแบบคิดลบๆหรือว่ามีความคิดลบๆเยอะๆเนี่ยมันจะส่งผลมาที่หน้าตา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เขาจะสวยสวยแบบแต่สวยแบบไม่มีเสน่ห์นะ
มันดูออกเนอะคือแต่งตัวให้แพงยังไง
ใช่
คือถ้าสมมุติคุณคิดลบมันก็คือดูไม่มีเสน่ห์
อืม ใช่แล้ว
นี่แหละค่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้ข้อแรกเนอะเทคนิคข้อที่1ใน affirmation เนี่ยสร้างความมั่นใจ
อืม
และเรื่องของการที่เราเป็นคนสร้างนะคะ ตัวเองจากลบให้เป็นบวก มันจะทำให้คุณมีความมีเสน่ห์
อืม
มีความ
อืม
charming ออกมาค่ะคือนี่คือสำคัญ
อืมอืม
คือแล้วก็เคล็ดลับเทคนิคข้อที่3นะคะ นอกจาก 2ข้อแรกแล้วชมจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือเราสร้างมาแล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนที่คิดบวก เราเนี่ยรักษาระดับของพลังงานการคิดบวก อันนี้แหละสำคัญยิ่งค่ะเพราะบางครั้งโลกของเราที่มันเจอทั้งเสียงเล็กๆ
อืมอืม
เจอคนนั้นคนนี้ การที่เราจะแบบว่าหลุดอะอาจารย์ บางคนน่ะเหมือนประมาณพลังตก การที่เราสามารถที่จะรักษาระดับของตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุข
อืม
และดูเป็นคนคิดบวก
อืม
นอกจากพอเรามีเสน่ห์แล้วใช่ไหมคะ คุณก็จะเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่ามีออร่า
อืมใช่แล้ว
อันนี้ค่ะ คือถ้าเราเป็นคนมีความสุข เป็นคนคิดบวก รักษาระดับ
อืม
คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันทำตัวเองให้มีความสุขเสมอ ถ้าเราเป็นแบบนี้ได้
อืม
มันไม่ใช่แค่ความสวย
อืม
คุณออร่ามาก
อืมอืม
อาจารย์เคยเห็นคนออร่าไหมล่ะ
เห็นประจำที่สัมมนาผมเห็นเป็นประจำ
มันแบบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคือ3ข้อนี้นะคะ คือเทคนิคที่จะเปลี่ยนโลกภายในให้คุณเป็นคนสวยขึ้นค่ะ
<laughs> อืม
แล้วพอเราเปลี่ยนเราเซตตัวเองได้แบบนี้ affirmation สร้างความมั่นใจ ทำให้ตัวเองเป็นคนคิดบวกเพื่อให้มีเสน่ห์ และรักษาตัวเองให้เป็นคนบวกและมีความสุข ทำให้คุณเป็นคนมีออร่า
อ่าโอเค
รับรองได้เลยค่ะ คุณจะเป็นคนที่ดูดีขึ้น
ไม่เชื่อมา ไม่เชื่อมาดูเคชมตัวจริงนะครับผมดูผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็ดูสดสวยสดใสตลอดเวลานะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นตัวอย่างจริงๆนะครับผมของคนที่มีความสวยทั้งภายในและภายนอกนะครับโอเคก็ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของพลังดึงดูดนะครับเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับในชุดนี้ชื่อว่าพลังดึงดูด
ค่ะ
ในตัวคุณ ชุดนี้เจ๋งมากๆ บอกตรงๆ
ใช่
มันเอาเป็น audio ชุดกฎแรงดึงดูดอันแรกของผมนะครับ ยังขายดีจนถึงตอนนี้ ยังขายดีตลอดเวลา
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนชีวิตคนหลายคนนะครับ ผมแนะนำเลยมีที่ bundit.org นะครับ bundit.org/shop หรือว่าสั่งมาได้ทาง inbox เลยนะครับ สุดท้ายนี้เราก็ขออวยพรทุกคน ใครอยากจะตามเอเชียชมไปที่ไหน
ค่ะ เคชมนะคะ Beautypreneur ค่ะ ชมจะให้ความรู้ในเรื่องของการทำให้คุณเป็นคนทั้งโลกสวยภายในภายนอกนะคะ
อืม
แล้วก็ grooming ตัวเองนะคะ คือสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคุณดูดีขึ้นชีวิตคุณทุกๆด้านย่อมดีขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
อืมอืมโอเคอ่ะสุดท้ายนี้เราก็ขอให้พรทุกคนรักกันเยอะเป็นแสงสว่างให้ประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับ ถ้าช่วยคุณได้นะครับ ผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับ จะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆ ให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ